สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากชวนคุณมานั่งอยู่ตรงนี้ด้วยกันแบบจริงๆ ไม่ใช่ตรงนี้ในฐานะสถานที่ แต่เป็นตรงนี้ในฐานะช่วงเวลา ในฐานะจุดเล็กๆ ที่ชีวิตของเรากำลังเกิดขึ้นอยู่ เพราะเรื่องหนึ่งที่น่าประหลาดใจมากคือ เรามักใช้ชีวิตในที่ที่ไม่มีอยู่จริง เรามักอยู่ในอดีตที่แก้ไขไม่ได้ หรืออยู่ในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แล้วเราก็เผลอให้ปัจจุบันกลายเป็นแค่ทางผ่าน แต่ถ้าคุณสังเกตดีๆ จะพบว่า ทุกครั้งที่คุณรู้สึกเต็ม มีชีวิต ชัด หรือเป็นตัวเอง มันมักเกิดขึ้นตอนที่คุณอยู่กับปัจจุบันโดยไม่รู้ตัว ตอนกินของอร่อยแล้วเผลอยิ้ม ตอนฟังเพลงแล้วหัวใจมันขยับ ตอนมองหน้าคนที่รัก แล้วรู้สึกว่าอยากหยุดเวลา ตอนทำงานบางอย่างแล้วไหลไปกับมันจนลืมเวลา ทั้งหมดนี้มีสิ่งหนึ่งเหมือนกัน คือคุณไม่ได้อยู่กับความคิดเกี่ยวกับชีวิต คุณอยู่กับชีวิตจริง ๆ และนั่นแหละครับ คือทักษะที่เราจะคุยกันวันนี้ การฝึกจดจ่อกับปัจจุบัน ไม่ใช่เพื่อหนีโลก ไม่ใช่เพื่อทำตัวเป็นคนสงบตลอดเวลา แต่เพื่อเอาชีวิตกลับมาอยู่ในมือเราอีกครั้ง เพราะถ้าความสนใจของเราถูกดึงไปเรื่อยๆ ชีวิตเราก็ถูกดึงไปเรื่อยๆ เช่นกัน ลองนึกภาพนะครับ ความสนใจของคุณเหมือนแสงไฟฉายที่ส่องไปตรงไหน ตรงนั้นจะสว่างและมีความหมายขึ้นมา ถ้าความสนใจส่องไปที่ความกลัว ความกลัวจะใหญ่ขึ้น ถ้าส่องไปที่ความขาด ความขาดจะกลายเป็นแกนกลางของวัน ถ้าส่องไปที่การเปรียบเทียบ โลกทั้งใบจะเต็มไปด้วยการตัดสิน แต่ถ้าความสนใจส่องกลับมาที่สิ่งที่กำลังเกิด คุณจะเริ่มเห็นความจริงที่ละเอียดขึ้น เห็นความรู้สึกก่อนที่มันจะลาม เห็นความคิดก่อนที่มันจะลากคุณไป เห็นตัวเลือกเล็กๆ ก่อนที่มันจะสาย และนี่คือคำสำคัญครับ ฝึก การจดจ่อกับปัจจุบันไม่ใช่พรสวรรค์ มันคือทักษะ เหมือนกล้ามเนื้อ ยิ่งใช้ยิ่งแข็งแรง ยิ่งละเลยยิ่งอ่อนแรง และความจริงอีกข้อที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ใจของเราถูกออกแบบมาให้เผลอได้ง่าย ไม่ใช่ความผิดของคุณเลยที่คุณจะวอกแวก ที่คุณจะหลุด ที่คุณจะนึกเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่หยุด เพราะสมองมนุษย์มีนิสัยชอบเดินทาง มันชอบจำลองสถานการณ์ ชอบทบทวน ชอบคาดการณ์ ชอบแก้ปัญหา ชอบป้องกันความเสี่ยง ปัญหาไม่ใช่การคิด ปัญหาคือคิดแล้วไม่รู้ว่ากำลังคิด เหมือนฝันแล้วไม่รู้ว่ากำลังฝัน พอไม่รู้เราก็ถูกพาไปทุกทาง วันนี้ผมอยากชวนคุณฝึกแบบเรียบง่ายแต่ลึกมาก และผมอยากให้คุณฟังแบบไม่ต้องเชื่อทั้งหมด แค่ลองสังเกตในประสบการณ์จริงของคุณ เริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน คุณนั่งหรือยืน แผ่นหลังสัมผัสอะไร เท้าสัมผัสพื้นแบบไหน ไม่ต้องตอบผม แค่รับรู้ ลองหายใจเข้าช้าๆ แล้วหายใจออกยาวๆ คุณไม่จำเป็นต้องหายใจให้พิเศษ แค่รับรู้ว่ากำลังหายใจ แล้วคุณจะพบอะไรบางอย่างที่น่าสนใจ คือปัจจุบันไม่ต้องถูกสร้าง มันมีอยู่แล้ว สิ่งที่เราทำคือกลับมาเห็น ถ้าจะให้ผมสรุปแก่นของการอยู่กับปัจจุบันเป็นประโยคเดียว มันคือประโยคนี้ครับ รู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้น โดยไม่ต้องรีบเปลี่ยน แค่นี้จริงๆ แต่ทำได้ชีวิตเปลี่ยน ทีนี้คำถามคือ เราจะฝึกยังไงในโลกจริง ในวันที่ต้องทำงาน ต้องเจอคน ต้องคิด ต้องแก้ปัญหา ต้องรับมืออารมณ์ ผมขอเสนอสามหลักง่ายๆ แต่ผมจะเล่ามันเป็นทางเดียวไม่เป็นหัวข้อให้รกนะครับ คุณแค่สั่งไปแล้วเลือกหยิบสิ่งที่เข้ามือ หลักแรกคือ เลือกสมอ เวลาคลื่นความคิดพัดแรง เราต้องมีจุดยึด สมอที่ง่ายที่สุดคือ ลมหายใจ ไม่ใช่เพราะลมหายใจวิเศษ แต่เพราะมันอยู่กับเราตลอด และมันเกิดขึ้นในปัจจุบันเท่านั้น ลองสังเกตจุดหนึ่งของลมหายใจ เช่น ความรู้สึกที่ปลายจมูก หรือการขยับของหน้าอก หรือท้องที่พองยุบ คุณเลือกแค่จุดเดียว แล้วเฝ้าดูเหมือนคนดูฝนตก ไม่ต้องสั่งฝน ไม่ต้องไล่ฝน แค่ดู แล้วแน่นอนคุณจะหลุด หลุดไปคิดเรื่องงาน เรื่องอดีต เรื่องอนาคต นี่คือส่วนสำคัญที่สุดของการฝึกครับ ไม่ใช่ตอนที่คุณจดจ่อได้ แต่เป็นตอนที่คุณรู้ว่าหลุดแล้วกลับมา ทุกครั้งที่คุณกลับมา เหมือนคุณทำหนึ่งครั้งของการวิดพื้นให้สมอง หนึ่งครั้งของการยกน้ำหนักให้ใจ มันคือการสร้างความแข็งแรงของการรู้ตัว ดังนั้นอย่าด่าตัวเองตอนหลุด หลุดคือเรื่องปกติ กลับมาคือการฝึก หลักที่สองคือ ตั้งชื่ออย่างอ่อนโยน เวลาความคิดหรืออารมณ์มาแรงๆเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องสู้มัน เราแค่ไม่ต้องกลายเป็นมัน วิธีหนึ่งที่เรียบง่ายคือ ค่อยๆพูดในใจว่า คิดอยู่ กังวลอยู่ โกรธอยู่ เสียใจอยู่ อยากอยู่ กลัวอยู่ สังเกตนะครับ เราไม่ได้พูดว่า ฉันเป็นคนกังวล เราไม่ได้พูดว่า ฉันเป็นคนโกรธ แต่เราพูดว่า กังวลอยู่ โกรธอยู่ แค่นี้ระยะห่างก็เกิด ระยะห่างเล็กๆ ที่ช่วยให้คุณไม่ถูกอารมณ์จับขัง มันเหมือนคุณยืนดูเมฆ เมฆดำก็เป็นเมฆ แต่ท้องฟ้าไม่เคยกลายเป็นเมฆ ท้องฟ้ารองรับเมฆ คุณเองก็มีพื้นที่แบบนั้น พื้นที่ที่กว้างกว่าอารมณ์ พื้นที่ที่มองเห็นความคิดได้ โดยไม่ต้องวิ่งตามทุกความคิด และหลักที่สามคือ พาใจกลับเข้าร่างกาย เพราะความคิดมักพาเราไปที่เรื่องเล่า แต่ร่างกายพาเราอยู่กับของจริง เวลาคุณเริ่มฟุ้ง ให้ถามตัวเองเบาๆว่า ตอนนี้ร่างกายฉันรู้สึกอะไร ไหล่ตึงไหม กรามกัดไหม ท้องเกร็งไหม หัวใจเต้นเร็วไหม มือแข็งไหม
แค่รับรู้แบบไม่ต้องตัดสิน การรับรู้แบบนี้เหมือนเปิดไฟในห้อง พอห้องสว่าง เราไม่สะดุดสิ่งเดิมง่ายขึ้น ทีนี้ผมอยากชวนคุณทำแบบฝึกสั้นๆ ที่ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาที แต่ถ้าทำจริง วันหนึ่ง มันจะค่อยๆ เปลี่ยนคุณ พร้อมนะครับ ตอนนี้ให้คุณหยุดทุกอย่างไว้สักครู่ แล้วใช้ สาม ประตูกลับมาปัจจุบัน ประตูที่ หนึ่ง เสียง ตอนนี้คุณได้ยินเสียงอะไรบ้าง เสียงใกล้ เสียงไกล เสียงที่ต่อเนื่อง เสียงที่เกิดแล้วดับ ไม่ต้องบอกชื่อเสียง แค่รับรู้ ประตูที่ สอง สัมผัส รู้สึกถึงจุดที่ร่างกายสัมผัสกับเก้าอี้ พื้น หรือโต๊ะ สัมผัสที่หนัก สัมผัสที่เลา อุณหภูมิ แรงกด แค่รู้ ประตูที่ สาม ลมหายใจ รับรู้ลมหายใจเข้า รับรู้ลมหายใจออก ให้มันเป็นอย่างที่มันเป็น ถ้าความคิดแทรกเข้ามา ให้คุณยิ้มบางๆ แล้วพูดในใจว่า คิดอยู่ แล้วกลับมาที่ประตูเดิม เพียงเท่านี้ คุณเห็นไหมครับ ปัจจุบันไม่ใช่ความคิดที่ต้องเข้าใจ มันคือประสบการณ์ที่ต้องอยู่ แต่แน่นอนครับ ชีวิตจริงไม่ได้ให้เรานั่งนิ่งตลอดเวลา หลายคนพอได้ยินคำว่าอยู่กับปัจจุบัน ก็จะถามว่า แล้วเรื่องอนาคตล่ะ ไม่ต้องวางแผนเหรอ แล้วอดีตล่ะ ไม่ต้องเรียนรู้เหรอ ถ้าอยู่กับปัจจุบันตลอดจะไม่กลายเป็นคนเฉื่อยเหรอ นี่คือความเข้าใจผิดที่เจอบ่อยครับ การอยู่กับปัจจุบันไม่ได้แปลว่าไม่คิดถึงอนาคต มันแปลว่าเมื่อคุณคิดถึงอนาคต คุณรู้ตัวว่ากำลังคิด และคุณเลือกคิดอย่างมีสติ ไม่ใช่ถูกลากไปด้วยความกลัว มันไม่ใช่การยกเลิกการวางแผน แต่มันคือการวางแผนโดยไม่สูญเสียตัวเอง เหมือนคุณขับรถ คุณต้องมองถนนข้างหน้าแน่นอน แต่คุณไม่จำเป็นต้องเอาหัวไปอยู่ที่จุดหมาย จนลืมว่าตอนนี้คุณกำลังขับรถอยู่บนถนนจริง ๆ และการอยู่กับปัจจุบันก็ไม่ใช่การหนีความเจ็บปวด ตรงกันข้าม มันคือการอยู่กับความจริงแม้ความจริงไม่สบาย เพราะหลายครั้งที่เราทุกข์หนัก ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวด แต่เพราะเราเพิ่มชั้นของการต่อต้านเข้าไป เจ็บอยู่แล้ว แล้วยังด่าตัวเอง เสียใจอยู่แล้ว แล้วยังกลัวว่าจะเสียใจไปตลอด เหนื่อยอยู่แล้ว แล้วยังคิดว่าไม่ต้องเหนื่อย การอยู่กับปัจจุบันเป็นเหมือนการถอดชั้นที่เกินจำเป็นออก เหลือแค่สิ่งที่เป็น และพอเหลือแค่สิ่งที่เป็น เรามีพื้นที่ให้หายใจ มีพื้นที่ให้เลือกตอบสนอง ตรงนี้ผมอยากชวนคิดเชิงปรัชญานิดนึงนะครับ แบบไม่หนักแต่ลึก เรามักคิดว่าชีวิตคือสิ่งใหญ่ แต่ในความจริง ชีวิตประกอบด้วยขณะเล็กๆ นับไม่ถ้วน ถ้าคุณละเลยขณะเล็กๆ คุณกำลังละเลยชีวิตทั้งก้อน เพราะไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นนอกขณะนี้ คุณอาจไล่ตามความสำเร็จ ไล่ตามการยอมรับ ไล่ตามความมั่นคง แต่ระหว่างทางคุณไม่เคยอยู่กับสิ่งที่ทำ ไม่เคยอยู่กับคนที่อยู่ตรงหน้า ไม่เคยอยู่กับลมหายใจของตัวเอง คุณอาจไปถึงเป้าหมาย โดยไม่มีใครอยู่ในนั้น และนี่คือประโยคที่ผมอยากจะฝากไว้กลางตอนครับ เราไม่ได้ขาดเวลา เราขาดความอยู่กับเวลา ปัจจุบันไม่ใช่สิ่งที่ต้องหา มันคือสิ่งที่เราต้องเลิกพลาด
ทีนี้ผมอยากให้คุณเห็นศัตรูตัวจริงของปัจจุบัน มันไม่ได้ชื่อว่างานยุ่ง ไม่ได้ชื่อว่าโลกวุ่นวาย แต่มันชื่อว่าการทำหลายอย่างพร้อมกันในใจ คุณอาจทำอย่างเดียวด้วยมือ แต่ใจคุณเปิดแท็บไว้สิบแท็บ แท็บหนึ่งคิดเรื่องที่พูดไปเมื่อเช้า อีกแท็บหนึ่งกังวลเรื่องพรุ่งนี้ อีกแท็บหนึ่งเล่นบทสนทนาในหัวซ้ำๆ อีกแท็บหนึ่งตัดสินตัวเอง อีกแท็บหนึ่งเปรียบเทียบกับคนอื่น สุดท้ายคุณเหนื่อย โดยไม่รู้ว่าเหนื่อยจากอะไร เพราะไม่ได้เหนื่อยจากงาน แต่เหนื่อยจากการถือหลายโลกพร้อมกัน ดังนั้น ถ้าคุณอยากฝึกจดจ่อกับปัจจุบันในชีวิตจริง ผมอยากชวนให้คุณฝึกทำอย่างเดียวให้สุด ไม่ใช่เพราะมันเท่ แต่เพราะมันเป็นการคืนพลังให้ใจ เวลาคุณกินข้าว ลองกินข้าวจริง ๆ รู้รส รู้กลิ่น รู้สัมผัส ไม่ต้องทำเป็นพิธี แค่ลดการหนีไปอยู่ที่หน้าจอสัก สิบเปอร์เซ็นต์ก็พอ เวลาคุณคุยกับใคร ลองฟังเขาจริง ๆ ฟังโดยไม่รีบเตรียมคำตอบทันที ฟังโดยไม่รีบเอาเรื่องของเราไปทับ คุณจะพบว่าความสัมพันธ์ลึกขึ้นแบบไม่ต้องพยายาม เวลาคุณเดิน ให้รู้เท้าที่ก้าว ให้รู้แรงที่แตะพื้น ให้รู้ท้องฟ้าที่คุณไม่เคยเห็น ทั้งที่มันอยู่ตรงนั้นทุกวัน นี่คือการทำสมาธิในชีวิต ไม่ต้องรอให้ห้องเงียบ ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างพร้อม เพราะชีวิตไม่เคยพร้อมแบบนั้น และถ้าวันไหนคุณรู้สึกว่าทำไม่ได้เลย ใจฟุ้งมาก เครียดมาก มีเรื่องหนักมาก ผมอยากให้คุณจำวิธีนี้ไว้ ให้คุณลดเป้าหมายลงจนเหลือเล็กที่สุด เหลือแค่หนึ่งลมหายใจ ไม่ใช่หนึ่งนาที ไม่ใช่สิบลมหายใจ แค่หนึ่ง หายใจเข้า รู้ว่าเข้า หายใจออก รู้ว่าออก พอทำได้หนึ่งครั้ง คุณจะรู้ว่าคุณยังมีอำนาจกลับมาเสมอ อาจไม่ใช่อำนาจเปลี่ยนโลก แต่อำนาจกลับมาหาตัวเอง บางคนคิดว่าการอยู่กับปัจจุบันคือการสงบ แต่จริง ๆ มันคือการชัด ชัดว่าเรารู้สึกอะไร ชัดว่าเรากำลังคิดอะไร ชัดว่าเรากำลังเลือกอะไร ชัดว่าเรากำลังหนีอะไร และชัดว่าอะไรสำคัญจริง ๆ ความชัดนี้บางครั้งทำให้เราเจอความจริงที่ไม่สบาย แต่ความจริงที่ไม่สบายยังดีกว่าความฝันที่ทำให้เราหลงทาง ก่อนจบ ผมอยากให้คุณลองถามตัวเองด้วยคำถามหนึ่ง คำถามนี้ไม่ต้องตอบด้วยคำพูด ตอบด้วยการสังเกต
ตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหนจริง ๆ อยู่กับสิ่งที่ทำอยู่ไหม อยู่กับคนตรงหน้าไหม อยู่กับลมหายใจไหม หรืออยู่กับเรื่องเล่าในหัว แล้วไม่ว่าคำตอบจะเป็นอะไร ให้คุณทำสิ่งเดียวคือ กลับมาอย่างสุภาพ ไม่ต้องดุด่า ไม่ต้องเร่ง กลับมาเหมือนคุณเรียกเพื่อนรักที่เผลอเดินหลง เฮ้ กลับมานี่ แล้วคุณจะเริ่มเห็นว่า ชีวิตไม่ได้ต้องการให้คุณเก่งขึ้นตลอดเวลา ชีวิตแค่ต้องการให้คุณอยู่กับมัน สุดท้ายนี้ ผมอยากฝากประโยคหนึ่งไว้เป็นเหมือนเข็มทิศ เวลาคุณหลุดอีกครั้ง เวลาคุณเผลออีกครั้ง เวลาคุณกลับไปฟุ้งอีกครั้ง ให้คุณพูดกับตัวเองว่า ไม่เป็นไร ฉันกลับมาได้ เพราะการกลับมาได้คือเสรีภาพที่แท้จริง ขอบคุณที่อยู่กับผมในตอนนี้ และถ้าคุณอยากฝึกต่อหลังจากปิดตอนนี้ ผมอยากชวนให้คุณทำสิ่งเล็กๆหนึ่งอย่าง ภายใน สามสิบ วินาทีหลังจากนี้ หายใจลึกหนึ่งครั้ง แล้วมองไปรอบๆ เลือกเห็นสิ่งธรรมดาสักอย่างให้ชัด แสงบนผนัง เงาบนพื้น เสียงไกลๆ ความรู้สึกของมือคุณ ให้ปัจจุบันได้เป็นบ้าน ไม่ใช่ทางผ่าน แล้วพบกันใหม่ครับ